วันฝนตกเรามาทำหมี่กะทิกันกินดีกว่าจ้า สูตรนี้เข้มข้นแซ่บนัวเด้อ เรามาแช่น้ำหมี่แห้งกันก่อนนะคะ พอแช่เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อแล้วก็เอาน้ำกะทิกล่องลงไปเลยจ้า พอน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็พริกแกงลงไป เคี่ยวให้เข้ากับกะทิให้หอมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงาม แล้วก็เอาหมูตามลงไปนะจ๊ะ หมูสับ แล้วก็คนเข้าให้เข้ากัน เคี่ยวจนกะทิแตกหอมกรุ่นเลยละจ้ะ เพิ่มน้ำกะทิลงไปนะคะ หลังจากหมูสุกแล้วพอน้ำเดือดกะทิแตกได้ที่เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็เริ่มมาปรุงกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยจ้า ตามด้วยผงปรุงรสหมูแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายจ้า แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปด้วยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมดูนะคะ เติมถั่วลิสงคั่วตามลงไปนะคะ ระหว่างที่รอเดือดอยู่นั้นเราก็มาตีไข่กันรอเลยจ้า แล้วก็โรยไข่ลงไปในหม้อน้ำเดือดเลย ปล่อยให้ไข่สุกก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคนนะ พอน้ำเดือดแล้วไข่สุกเราถึงคนได้นะคะ ปล่อยให้เขาเดือดจนสุกก่อนค่ะ เนี่ยเรามาเริ่มคนละ สวยงามเลยค่ะ เครื่องแน่นมาก สีสันสวยงาม สุดท้ายเราก็มาโรยหอมสดกันนะคะ กลิ่นหอมชุยเลยล่ะค่ะ น้ำยาเสร็จเรียบร้อยเรามาเตรียมเส้นกันนะคะ เริ่มจากเจียวกระเทียมก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรเด็ดนะคะ เจียวกระเทียมเพื่อที่จะไปคลุกกับเส้นหมี่ของเรา ไม่ให้เส้นหมี่เละเหนียวติดกันนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองแล้วเราก็ไปตักพักไว้ก่อนนะคะ เหลืองแบบนี้สวยงามกลิ่นหอมชุยเลยล่ะค่ะ ต้มน้ำให้เดือด เอาเส้นหมี่มาลวก 1 นาทีก็พอนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็นก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เส้นไม่จับตัวจ้า น้ำเย็นที่มีน้ำแข็งละลายอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็ตักขึ้นมา ผสมกันกับกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้หอมๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ เส้นหมี่เป็นเส้นของใครของมันสวยงามเลยล่ะค่ะ เวลาเราทานกับน้ำยาก็อร่อยมากเลยล่ะค่ะ และกลิ่นหอมกระเทียมเจียวด้วยนะคะ มาเสิร์ฟกันเลยจ้า สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ถ้ายังไงลองทำทานกันดูนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี แซ่บอีหลีเด้อจ้า